ສະບາຍດີ ສະບາຍດີອ້າຍน้องที่เคารพฮักทุกๆคนทุกๆท่าน บ่ว่าสิอยู่ใกล้แล้วก็อยู่ไกล บ่ว่าสิอยู่ฝั่งลาวแล้วก็ฝั่งไทย <laughs> ได้ยินเสียงสัตว์อยู่บ่ ตัดทรงผมจากทรงผมหยังบุ มาเด้อมากินเบียร์นำโบ แซ่บๆแซ่บๆนำกัน นั่งอยู่ผู้เดียว นั่งอยู่อันก้องต้นมะขาม เห็นคักอยู่วะ เสื้อซ้อนก็บ่ได้ใส่ เบียร์ลาว เบียร์ของคนจริงใจ เดี๋ยวขออนุญาตแชร์ก่อนเด้อ ปิดเสียงบ่ได้